ขวา มันก็เลยอยู่ขวามึง
อ๋อ มันให้หัวกูด้วยที่สำคัญ มีระเบิดนะพี่
Phoenix เจ็บมาก
Spike down B.
สองคนเลยว่ะ
My ult ready.
มันเอาแล้วจ้ะ
มีโคบอีกตัวแต่ไม่รู้อยู่ไหน
กระแทกหน้าพี่เลย
อุ๊ยขวา
สไปร์ให้ผมก็ได้ผมวางให้
มันไปนอน มันไปนอนอยู่ตรงเท้า
เอาสไปร์ให้ผมก็ได้บีเดี๋ยวน้องวางให้
อืมอืมอืม
ขอปืนได้ ขอปืนได้
เดี๋ยวน้อง
ครับ
ซื้อกอใหญ่
เดี๋ยวน้องเอาไปวางที่ฝั่งประตูให้
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งตรงตรงนี้ให้พี่
เออ
Phoenix here.
ผมสโมกสักครู่
วันเวว่ะโดนตัวเองเต็มๆเลยเฮีย
เปิดเข้าบีได้ปะไซเฟอร์โยกแล้วแน่
เออไซเฟอร์อยู่นี่เอ้ยไซเฟอร์หรือตัวเองวะหมดแล้วอยู่นู่นหมดแล้วอยู่อยู่เอหมดเลยอยู่เอหมดเลย
กิโก้อยู่เฮเว่น
One enemy remaining.
ตัวนี้ก็เคยอยู่เฮเว่นนะเนี่ย
I'm delighted.
The dimensional fabric here is
มาแล้ว
เอเอใช่ไหมพี่
วิ่งกลับมาแล้วเสียงมันวิ่งมา
ปาไฟข้ามกำแพงไฟไปด้วย
เนี่ยมันมีเสียงอยู่กับพี่ตัวเดียว
ว่ามันไปบีชื่อวะ
เฮ้ย ได้ยินเสียงบี
มันกระโดด เข้าวาร์ปเลย
บีบีบีน้องบอกเหล่ากำแพงบี
มันหลับเป็นชาติแล้วบี
บีลองเข้า
มันอยากกินน้ำแข็งใสเปล่า
แพนติ้งแล้ว
วางแล้วด้วย <laughs>
Spike planted.
ไอ้เหี้ยตาย
โอ้ เดี๋ยวผมใบให้ครับ
ทามมิ่งแบด
Last player standing.
เกิดพี่เทพ
โอ้
หนึ่งเดียวในใจในใจสองตัวทั้งต่างตัวเลย
คุย
โอ้
มันกลับไปแล้วมันจะมันเยอะเหรอวะว้ามา
ลูกพี่ตายแล้วลูกพี่เจอกูเฟกทีพีไปรู้เรื่องกูวาร์ปกูวาร์ปเมื่อกี้กูเป็นคนปล่อยตัวปลอมวาร์ป
น่าจะ rotate นะพี่เมื่อกี้ใครโดนผมยิงไปไม่รู้เฮ้ย
บีเข้าแล้วเอเข้าแล้ว
Spike down A. Still in sight.
ลงแรมนะ
โอ้เหงาชิบหายเลยปลาไม่เคยโดนใครเลย
Monster on the loose!
บีแล้ว
กูต้องกลับมานี่ที่ด้วย
Heaven Heaven B ครับเอ้า <laughs> กระโดดยิงโดนได้ไงวะ
Spike planted.
โอ้จริงว่ะ
สองโยกกัน
One enemy remaining.
นี่
ชุบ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 คนที่อยู่ข้างหน้า
ถือว่าถือว่าเป็นการวอร์มในตัว
มาแล้วห้องน้ำ
โหจังหวะปิง
บีตัวหนึ่ง
ซะด้วย ตอนหน้าตรงกูได้
Spike planted.
เฮ้ยเหี้ยนั่งก็ไม่โดน
Last player standing.
Three souls. Still in sight.
One enemy remaining.
Four dead.
โอ้
โอ้โหแม่งคมให้คมอีก